อง สมกับชื่อหลวงพ่อเงิน และก็ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ใหญ่โตเหมือนกับสมเด็จพุทธาจารย์โตซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงิน
แม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ชาว Hirun Amulet นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการสมัครสมาชิกนะครับ หลายคนบอกว่าเข้าไปไม่ถูก อ่า ก็เห็นใจครับ มา เรามาเลยครับ พอดีผมไม่ได้เข้าไปดูนะ มันมีความแตกต่างอยู่ กรณีที่หนึ่งครับ ที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์ที่ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กนะนะ มันจะมีปุ่มแบบนี้ครับ สมัครอยู่นะครับ ให้กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ กรณีที่หนึ่งนะ นะครับ ให้กดไปตรงนี้ กรณีที่สองครับ ใช้มือถือแท็บเล็ต iPad อะไรพวกนี้นะครับ จะมีช่องนี้นะครับ ใต้คลิปเนี่ยจะเขียนว่ารับสมัครสมาชิกช่อง หรือตรงเพิ่มเติมนะ คุณกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วเนี่ย ท่านเห็นทางขวามือวงแดงๆนะ กดไปที่ลิงก์นะครับ ลิงก์ YouTube นะครับ แอท ฮีรันสองสี่ห้าหก กดไปเลยนะครับ มันจะขึ้นหน้านี้มานะครับ ว่ารับสมัครสมาชิกเป็นสมาชิกช่องนี้นะครับ เลือกระดับ อ่า มี basic พรีเมียมนะครับ แล้วแต่คุณจะเลือกระดับเลย คุณก็เลือกกดสมัครเข้าไปนะครับ อ่า ก็จะเป็นตามนี้นะ มีให้เลือก สาม ระดับ ระดับที่สาม ก็คือ Advanced นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ นี่คุณก็กดสมัครเข้าไปนะครับ อ่า เมื่อกดสมัครไปแล้วนะครับ มันจะเด้งมาให้เราเลือกวิธีการชำระเงินนะครับ มีบัตรเดบิตเครดิต เพย์เพย์อะไรพวกนี้นะ แต่ผมจะแนะนำในเรื่องของ True Money Wallet นะครับ จะสะดวกกว่า อันนี้คือเพิ่มบัตรนะครับ เพิ่มบัตรแล้วกดบันทึกบัตรไป ใส่รายละเอียดของบัตร แล้วคุณก็กดบันทึกบัตรนะครับ อันนี้กรณีบัตรนะ บัตรเครดิตเดบิต อ่า ผมจะนำเสนอในของ True Money Wallet นะครับ ง่ายที่สุดนะครับ เรากดดำเนินการต่อเลยครับ เราเลือก True Money Wallet นะ กดดำเนินการต่อครับ YouTube นะครับ จะเชื่อมกับบัญชี True Wallet เรานะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เรานะครับ ใส่หมายเลขโทรศัพท์เราไปนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ เมื่อกดถัดไปแล้วนะ มันจะขึ้นระบบรักษาความปลอดภัยในบัญชีนะครับ ให้ใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ อ่า อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะ แล้วกดถัดไป True Money จะส่ง โอ ที พี นะครับ หก หลักไปให้ยัง เอส เอ็ม เอส นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์เราให้ไว้นะครับ นี่แล้วก็ใส่ไปดังตัวอย่างนะครับ ดังตัวอย่างนะ ก็ใส่ไป หก หลักนะครับ อ่า ใส่หมายเลขไปนะครับ ระบบของ Google นะครับ ก็จะทำการเชื่อมต่อกับ True Money นะครับ คุณก็กดอนุมัตินะครับ อ่า อันนี้ง่ายแล้ว พอมาตอนหลังจะง่ายแล้ว กดอนุมัตินะครับ เมื่อถึงกดอนุมัตินะครับ เราก็ดูรายละเอียดในการที่เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเอาแพ็กเกจไหน เราก็กดซื้อนะครับ ถ้าถูกต้องตามที่เราต้องการ เราก็กดซื้อเลยนะครับ เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ อ่า ยินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านนะครับ เพื่อสิทธิที่มากกว่า รีบสมัครนะครับ Hirun Amulet ครับผม ดูพระด้วยตา ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้ว่ายังไม่รู้อีกมากครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆชาวซีฮิรันทุกท่านสวัสดีครับ เราพบกันเช่นเคยครับการศึกษาพระเครื่องครับตามหลักประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์เชิงช่างหลักการและเหตุผลนะครับ ก็ห่างหายไปนานเลยครับในพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ก็ยังไม่มีเวลาเวลาก็ คือจริงๆถ้าได้ลงพื้นที่นะ นะก็อาจจะ ได้ข้อมูลอะไรนี้มากกว่าเดิมนะครับ ถ้ามีโอกาสนะนะครับถ้ามีโอกาส นะครับ ต้องบอกว่าไม่ได้รีบร้อนอะไรนะครับ ก็อย่างที่เราได้ศึกษานะครับในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ่อ รูปภาพเนาะในโซเชียลที่จะบอกว่ารูปภาพพระเกจิท่านนี้นะครับ อ่าเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ แต่พอมีการพิสูจน์ด้วยหลักฐานเนี่ยนะครับ ว่า ไม่ใช่ นะครับ เป็นพระเกจิท่านอื่นนะครับ ชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะครับพอดีผมไม่ได้ ต้องย้อนดูคลิปผมมานะย้อนดูคลิปเก่านะครับ ในเรื่องของเอ่อพิสูจน์ในเรื่องของ เอ่อ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ หลวงพ่อแก้วเนี่ยท่านเกิดในยุคสมเด็จโตนะ สองพันสามร้อย กว่าเหมือนกันนะครับ สองพันสามร้อย กว่าเหมือนกัน ยุคหลวงพ่อเงินนะครับ หลายท่านก็บอกว่ามาจากวัดปากทะเลเพชรบุรีนะครับกระแสก็ว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่ ชลบุรีนะครับ มาสร้างวัด ก็มีการสร้างพระเครื่องนะครับ แจกจ่ายมีการตัด ไม้นะครับ ใช้ว่านร้อยแปดผสมเนื้อผงคุกลักจุ่มลัก นะครับ ลงรักปิดทองต่างๆนานานะครับ เนื้อดินเนื้อ เนื้อว่านเนื้อผงพุทธคุณก็มีนะครับ เนื้อตะกั่วก็มีนะครับ ที่ค้นพบกันนะครับ นั่นหมายความว่าอะไรนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ ในคลิปเก่าผมนะครับ ไทม์ไลน์มีอยู่นะครับ ในเรื่องของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ผมก็ได้ วิเคราะห์ให้ท่านดูไป ก็ต้องบอกว่าเชื่อถือได้นะครับ ในเรื่องของหลักการพิสูจน์นะ เรื่อง วันเดือนปีเกิดหรือรูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ปีพศ อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเเขาเรียกว่าอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ในเรื่องของการแต่งตั้ง แต่งตั้งสมณศักดิ์พระนะนะครับ แล้วก็มี พระสังฆราชเนาะ ก็มาตรวจสอบวัดในสมัยนั้นนะครับ มันก็มีข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ได้เทียบเคียงได้นะครับว่าองค์นี้ใช่หรือไม่ใช่นะครับ ทันหรือไม่ทันนะครับ อ่ะไปย้อนดูนะครับ ผมพอดีผมไม่ได้เตรียมต้องขออภัยทีนะครับ ก็ <coughs> มาชมพระเครื่องกันนะครับ ทุกอย่างอย่างที่บอกนะครับ ในเรื่องของการศึกษาพระเครื่องเราต้องศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ องค์นี้ให้กี่ร้อยล้านดี <laughs> นะครับ องค์นี้ให้กี่ร้อยล้านดีนะเออเอากี่ร้อยล้านดีอะนะครับ ไม่ต้องถึงร้อยล้านหรอกเนาะเดี๋ยวก็จะหาว่าเราฟอกเงินร้อยล้านนะครับ เดี๋ยวร้อยล้านจะฟอกเงินไป ช่วงนี้ยิ่งกระแสอะไรครับ การฉ้อโกง <laughs> การหลอกลวง โอ้โห ล่าสุดนี่ คือไปทุกวงการจริงเลยนะ ใช่ป่ะ วงการขายตรงนะ ขายตรงขายอ้อมอะไรกันแล้วแต่นะครับ ธุรกิจไปอะไรต่อครับ เอ่อ วงการดารา วงการอะไรอีก วงการทนาย โอ้โห ไปหลายกลุ่มธุรกิจแล้วนะ วงการอะไรครับ วงการแพทย์ โอ้โห นั่นเล่นเป็นหมื่นล้านเลยนะ วงการแพทย์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วต่อไปจะวงการอะไร อ๋อ วงการพระเครื่อง เห็นไหม ที่ออกข่าวมาตั้งแต่ประมาณวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย คือจริงๆมันก็มีมานานแล้ววงการพระเครื่องเนี่ยนะครับ ถ้ามันมูลค่ามันน้อยเขาก็ไม่ค่อยได้ไปฟ้องร้องแจ้งความ คือไม่ได้ออกสื่อเท่าไหร่ เมื่อมูลค่ามันเยอะนะครับ มันทวงกันไม่ได้ก็ต้องอย่างเงี้ย ต้องอาศัยสื่อนะครับ มูลค่ามันเยอะก็ต้องอาศัยสื่อแล้ว เราเห็นว่าวันนี้เกือบทุกวงการน่ะนะ มันก็เป็นเรื่องของการ เอ่อ ต้องบอกว่ามันเข้า เข้าขายเลยในเรื่องของธุรกิจออนไลน์อะ อะไรรู้ไหมครับ การสร้างแบรนด์ไง สร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อคุณเชื่อถือเมื่อไหร่นะครับ คุณก็จะเชื่อใจเขา แล้วก็ยอม เอ่อ เสียเงินเสียทองจำนวนมาก เพราะอะไร เพราะเชื่อเขาไง เพราะเชื่อเขาไง ก็ไม่ต่างอะไรกันครับ เนี่ยการดูพระเครื่อง ถ้าคุณไม่ศึกษาเองนะครับ คุณไม่ศึกษาเอง ไม่เรียนรู้เองนะครับ คุณก็จะเชื่อเขา ก็เอาพระเก๊มาขายคุณ เขาก็ว่าแท้ แท้ แท้ มึงจะเชื่อกูไหมล่ะ โอ้ กูเป็นแชมป์ระดับประเทศแล้ว กูเป็นแชมป์รายการนู่นรายการนี้ กูเป็นเซียนแนวหน้าแล้วเว้ย อะไรอย่างเงี้ย กูมีชื่อเสียงรู้จักทั้งประเทศ นึกออกไหม มึงต้องเชื่อกูนะ อะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆคนดูเนี่ย ผมเชื่อเลยคนที่ศึกษาเรื่องพระเครื่องเนี่ย ไม่ได้เคยเห็นพระเครื่องทุกองค์หรอกครับ นะ แต่อาจจะถนัดทางใครทางมันนะนะ ถ้าคนลงลึกหน่อยก็จะศึกษาได้ชัดเจนนะครับ อย่างผมผมก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมก็ศึกษาตามที่ผมมีอะนะ อันไหนไม่มีผมก็ไม่ค่อยได้ศึกษาเท่าไหร่ เพราะไม่มีพระตัวอย่างให้ผม เราลงทุนมากก็ไม่ไหวนะครับ เราลงทุนมากก็ไม่ไหว เพราะเราไม่ใช่แนวพ่อค้านะครับ ซื้อมาขายไปได้กำไรนะ ถ้าใครจะเล่นก็ซื้อมาขายไปนะครับ ถ้าเล่นแนวทำธุรกิจนะครับ ถือว่าเป็นธุรกิจดีระดับหนึ่งเลยนะ แต่คุณก็ต้องศึกษาเรื่องการตลาดอื่นๆด้วยนะครับ เช่นการทำการตลาดออนไลน์ต้องทำอะไรบ้างนะ การสร้างบงสร้างแบรนด์อะไรพวกนี้ มาครับ ก็ถือว่าเป็นพระปิดตาเนื้อ ผงคุกรัก เป็นพระปิดตาเนื้อดินเนื้อ สุดยอดพระปิดตาแล้วกันนะ อันดับหนึ่งนะ ที่เกจิเขาเซียนพระนะครับวงการก็ให้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในเรื่องพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่คือ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับ ปิดตานะครับ พิมพ์ใหญ่หลังแบก ผมว่าพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์กลาง ผมไม่แน่ใจนะ ผมก็มีใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ นะครับเขาว่าใหญ่ก็ใหญ่กลางก็กลางนะครับ ไซส์มันก็ใกล้เคียงนะ แต่คนละบล็อกนะเนี่ย คนละบล็อกเลยคนละพิมพ์กัน นะครับ อันนี้แขนจะยาวเรียวอันนี้ออกจะแขนกว้างอ้วนนะครับอ่าผมตีเป็นพิมพ์ใหญ่แล้วกันนะ จะใหญ่จะเล็กก็ไม่สำคัญนะครับ สำคัญที่ว่า มันแท้หรือเปล่าเท่านั้นเอง ขนาดไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ ใช่ไหมครับ วิธีการสร้างนะครับ ผงร้อยแปด ผงว่าน ผงพุทธคุณ การดูพระเครื่องที่มีการลงรักปิดทองนะครับ คุณจำไว้เลยนะครับ รักต้องแห้งเก่าล่อนหลุดล่อนนะครับ เป็นธรรมชาติ นี่คือคุณสมบัติของรักเลย แล้วก็อายุ อายุนะครับ เพราะว่าของใหม่เนี่ยนะครับ รักมันไม่ได้แห้งง่ายๆนะครับ แล้วรักเนี่ย คุณจะไปอบไปตากแดดนี่เยิ้มเลยครับ ผมบอกให้เยิ้มเลย นะ มันต้องอยู่ในที่มีความเย็นนะครับ <coughs> รักมันจะแห้งสนิทมันเงานะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเราดูความเก่า นั่นคือหมายความว่าเราจะดูในเรื่องของการเวลานะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ ต้องมีความเก่า พิมพ์โอเค ระดับหนึ่ง แต่ ไม่มีใครเกิดทันนะครับ ไม่มีบันทึกที่ชัดเจนว่ามีกี่พิมพ์ คนปัจจุบันนะครับ เล่นหากันก็ เอาตามที่พบเจอเนื้อออกไหมครับ คุณอย่ายึดเป็นเอ่ออะไรอะสากลสากลมันไม่ใช่หรอกครับ คุณจะมาสากลได้ไงในเมื่อหลักฐานมันไม่มีการบันทึกมันไม่มีจะมาสากลได้ยังไง คุณบอกอย่างนี้เขาไม่ใช่ แต่พอไปอยู่พวกพ่อค้าดันบอกว่าใช่ซะงั้น มือชาวบ้านบอกไม่ใช่ เห็นไหม มันก็เป็นซะอย่างนั้นไป นะครับ ถ้าเราศึกษาพระแท้น่ะก็คือพระแท้อยู่วันยังค่ำคุณเล่นพระเก่าต้องดูความเก่า นะ พระเกิดจากการกดนะครับ แล้วเนื้อส่วนใหญ่เนี่ยที่เขามักจะเรียกว่าเนื้อออกกะลานะครับ สีมันจะออกน้ำตาล เพราะว่าเนื้อผงเนี่ยมันไปคลุก คลุกรักนะครับ มันก็เกิดเป็นสีน้ำตาลสีขาวผสมสีดำอย่างเงี้ยนะครับ หรือสีน้ำตาล นะครับ มันก็จะออกน้ำตาลน้ำตาลเหมือนเนื้อกะลามะพร้าวนะครับ แล้วก็ลง จุ่มรักอีกทีหนึ่งจุ่มรักแล้วก็ปิดทอง วิธีการสังเกตคือปิดทองนี่ก็ต้องแห้ง ติดไปกับรักเลย เพราะว่าตอนที่เขาแปะเนี่ยนะครับรักยังต้องยังแห้งเอ้ยยังเปียกอยู่ไม่ใช่ยังแห้งยังเปียกถูกต้องแล้วยังไม่แห้ง ก็ค่อยทาทองไปหรือปิดทองนะครับ ทีนี้การเวลาอยู่ไปนานๆก็เป็นไปตามสภาพอย่างนี้นะครับ ไม่มีจงใจมานั่งแกะให้รักมันร่อนไม่มีนะนะครับ ผมว่าไม่ไม่น่าจะใช่นะครับ ส่วนใหญ่พระที่ทำปลอมลงรักเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยได้คุยกับช่าง นะครับ เพราะรักเนี่ยถ้าคุณศึกษาดีๆมันไม่ได้แห้งง่ายๆนะครับ โอเคไหม อ่าทีนี้เราก็ดูความเก่านะครับ พระผงนะครับ ผมแนะนำให้ดูในกล้องพัน เอ็กซ์ ขึ้นไปนะครับ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของอะไรครับ มันมีในเรื่องของเนื้อดินอยู่นะครับซิลิคอนมันมีแคลเซียมนะครับมีแคลเซียมอยู่ นะครับ มันจะเกิด ในเรื่องของฝ้าขาวๆขึ้นนะครับ เกิดการเปลี่ยนแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ อาจะเป็นอะลาโกไนต์ นะ คงยังไม่ถึงแคลไซต์นะครับ เป็นอะลาโกไนต์เนี่ยจะขึ้นฝ้าขึ้นไขก็แล้วแต่นะครับ อ่าแล้วแต่พระเครื่อง ต่างที่เก็บต่างที่มานะครับ ต่างวาระนะครับทำไมถึงบอกว่าต่างวาระ เพราะว่าท่านทำไปแจกไปนะครับทำไปแจกไปช่วยกันสร้างวัด นะครับ อ่าไม่ได้ทำเป็นพิธีรีตองพิธีใหญ่ ชุดนี้ หนึ่งหมื่น องค์นะครับ เพื่อสร้างโบสถ์ชุดนี้อีก ห้าพัน องค์ เพื่อสร้างศาลาชุดนี้อีก สองพัน องค์ เพื่อสร้างห้องน้ำไม่ใช่นะครับ สิ่งที่เราเห็น นะครับ ผมนึกพูดเสมอสโลแกนผมว่าดูพระด้วยตานะครับ ไม่ใช่ด้วยหู ยิ่งศึกษายิ่งรู้นะครับ ว่ายังไม่รู้มากนะครับ ก็มีคนเขาศึกษาอย่างผมก็คนชลบุรีนะครับ คนที่เขาศึกษาอย่างจริงจังเนี่ยนะครับเขาก็จะลงลึกถึงข้อมูลนะครับ ลงลึกถึงข้อมูลนะครับผมเห็นอยู่ท่านหนึ่งเนี่ยนะนะครับอาจารย์ท่านหนึ่งเขาก็ทำเป็นหนังสือแล้วนะอ่า นะครับ เขาก็เก็บสะสมมาหลายสิบปีแล้วบางคนยังไม่ได้เล่นพระด้วยซ้ำนะครับ ตกทอดมาอ่ะเดี๋ยวเรามาชมนะครับคลิปนี้ไม่ยาวมากนะครับถ้าท่านอยากรู้ศึกษาประวัติลงมาย้อนดูคลิปผมนะครับมันมีในเรื่องของ เกี่ยวกับข้อมูลของหลวงพ่อแก้วด้วยนะหลวงพ่อแก้วนะครับที่เราเห็นอยู่ไม่ใช่นะครับยังหาภาพของท่านไม่เจอเลยนะนะครับข้อมูล นี่ ตานะครับ ดูความเป็นธรรมชาติเห็นไหมท่านดูมันจะเกิดไขๆฝ้าๆขึ้นนะครับเนี่ยตามร่อง มันมันเงาๆนี่เพราะว่าอะไรครับ น้ำรักไง อ่า ยางรักพวกนี้นะครับเนี่ย แห้งนี่นะ ถูกสัมผัสมันก็เลยมันตามซอกจะแห้ง รักนี่แห้งเห็นไหมครับ ทองคำนี่ติดแนบสนิทเลยนะ แล้วดูการหลุดร่อนจะเป็นแผ่นๆ แล้วคำว่าจุ่มรักเนี่ย คุณดูมันมีความหนาเป็นแผ่นเลยนะ เห็นนะ มันมีความหนานะครับ มีความหนา รักต่างๆ มีความหนา เนี่ย นะครับ กดแม่พิมพ์หน้าเดียวนะครับ แล้วก็มีแม่พิมพ์ ตัวผู้นะ ผมเรียกแม่พิมพ์ตัวผู้แล้วกันนะครับ ตัวหลังนะครับ มากดอีกทีหนึ่งนะครับ ผมให้ดูความเก่านะ ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตามธรรมชาติ ตามกาลเวลานะครับ ผมไม่ได้มีมาชี้ตำหนินะครับ นี่ด้านหลัง เกิดการหลุดร่อน แห้งร่อนนะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะเหมือนเนื้อกะลา อ่า เห็นเนื้อกะลานะครับ นี่แล้วก็ตามซอกร่องรอยหดเหี่ยวแห้งก็เกิดเหมือนคล้ายไข่นะคราบฝ้าๆขึ้นนะครับ เป็นแปลงของแคลเซียมคาร์บอเนต รักแห้งหลุดร่อนนะครับ ข้างหลังแบบเนี่ยครับก็คือตัวผู้ที่ไปกดลงนะครับ ก็กดลงก็เป็นแบบ ก็เลยเรียกว่าพิมพ์ใหญ่หลังแบบ พระพิจาพิมพ์ใหญ่หลังแบบ ทีนี้ในหลักการของธรรมชาติเนี่ยของงานช่างนะครับ เมื่อกดพิมพ์หน้าเดียวไปแล้วเนี่ย เนื้อหลังมันจะนูนถูกต้องไหมครับ เขาจะกดประมาณไหนก็แล้ว แต่กดลงไปในแม่พิมพ์ปั๊บนะครับ จะนูนหรือจะเรียบก็แล้วแต่ แต่เมื่อเอาตัวผู้กดลงไปเนี่ย มันจะเกิดการปิ้นนะครับ เห็นนะ มันจะโค้งปิ้น แล้วก็จะเกิดปิ้นที่ขอบขึ้นมานะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับ เกิดการปิ้น อ่า ถ้าใครมีพระคุณลองดูพระของคุณแล้วกัน เนี่ยมันจะเกิดการปิ้นขึ้นมา นี่คือธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็ไปจุ่มรัก จุ่มรักเสร็จแล้วก็มาปิดทองนะครับ นี่พระก็ผ่านไม้ผ่านมือมาพอสมควรนะครับ ก็มีความเก่าให้เราเห็นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะ เหมือนพระทั่วไป อะไรรู้ไหมครับ พระสมัยก่อนเขาไม่ได้แขวนกัน มันจะมาสึกอะไรนักหนา คุณนึกออกไหม พระน่ะเขาเก็บนะครับ แม่ผมเนี่ยได้มาเป็นกำ เมื่อก่อนนี้จอดรถไว้ที่วัดนะครับ ตอนไปวิ่ง เอ่อ วิ่งรถขายผักนะครับ ไปซื้อผักเอารถไปจอดไว้ที่วัดนะครับ แม่ผมก็ไม่รู้เรื่องเนาะ เออ ก็มีพระแถวบ้านก็มาทัก พอมีพระปิดตาแล้วทำมาค้าขายเงินมันไม่เข้าก็เลยพระไปให้เจ้าวาดวัดพับไว้นะครับ เจ้าวาดวัดพับก็มรณภาพไปแล้วนะครับ พระก็ไม่ได้ซะแล้ว <laughs> ผมก็ไม่ได้แล้วนะครับ โอ้เสียดายเหมือนกันนะครับ เขาบอกไม่รู้พระอย่างงี้กูว่ากูได้มาเยอะแยะ เขาบอก เห็นไหมครับว่านั่นหมายความว่าอะไร พระเนี่ยมันยังมีอยู่ที่วัด สมัยนั้นนะแม่ผมก็ยังนู่นน่ะ ประมาณ สองพันห้าร้อย อ่ะนะครับ สองพันห้าร้อย ต้นอ่ะ เขายังไม่ได้เล่นหาเช่าพระอะไรกันขนาดนั้นเลยนะครับ ที่วัดยังมีอยู่นะ เออ เนี่ย คุณดูเห็นนะเนื้อปิ้น นะครับ เกิดเกิดจากการ กดด้านหลังขึ้นมาเห็นนะมันเป็นธรรมชาตินะครับ เนี่ยการกด เบี่ยงไปทางซ้ายก็มีอ่านี่ออกตรงกลางหน่อย เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นงานธรรมชาติเนี่ยความหนาก็ไม่เท่ากันอ่านี่อาจจะใหญ่กว่านิดนึงเห็นไหมครับใหญ่กว่านิดนึงทรงที่แขนยาวๆจะใหญ่กว่านะครับทรงที่ล่ำๆอ้วนๆเตี้ยนี่นะครับก็จะดูล่ำๆต้อๆหน่อยหรือว่าอันนี้พิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่ ก็ไม่ซีเรียสนะครับใหญ่กลางไม่เท่าไหร่นะครับ ขอให้มันแท้แล้วกันใช่ไหมฮะ วิธีการสร้างถูกต้องความเก่าได้นะครับเนื้อหามวลสารได้นะครับความเก่าได้จบแล้วถ้ายังไม่เก่ายังใหม่อยู่ก็ไม่ใช่นะครับไม่ถึงแน่นะครับ พระเก่าพระเก็บนะครับ กับพระใช้กับพระไม่ใช้มันคนละเรื่องกัน คำถามเวลาใช้พระคุณไปเจอพระสึกๆเขาใช้พระกันยังไงอ่าอย่างเงี้ยไม่มีที่แขวนนะแล้วก็ใช้ยังไงคุณคุณต้องตั้งสันนิษฐานนะ จู่ๆเอาพระไปฝนกระดาษทรายไปฝนแล้วเอาไอ้ใบตองแห้งมาขัดให้เงาแล้วมาขายบอกว่าเนี่ยอุ้ยพระเก่ามาก เห็นไหมนี่คือวิธีการทำพระปลอมนะพระเก่ามากเลยครับเนี่ยผ่านการใช้งานมาคุณนึกสภาพพระอย่างเงี้ยคุณไปใช้ยังไง เออ ก็บูชาอยู่บ้านนะเมื่อบูชาอยู่บ้านจะสึกไหมนะครับมันไม่ได้สึกนะ คุณอย่าลืมนะแล้วอะไรอีกครับอาจจะเออห่อผ้าเช็ดหน้าใส่กระเป๋า เออหรือวางใส่ตะกร้าหมากไว้วางไว้หน้ารถ อะไรประมาณเนี้ยนะ คุณคุณคุณนึกสภาพออกนะ ใช่ป่ะ ผมพยายามจะบอกนะในส่วนพระที่คุณไปเจอพระสึกๆเนี่ยผมผมก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะแต่คุณต้องดูให้ดีเนี่ยมันสึกเพราะอะไรนะครับเนี่ยคุณดู ทองแห้งเก่าเลยนะครับทองแห้งเก่าเลยเนี่ยงานปิ้นนะครับเนื้อปิ้น เนี่ยดูการแตกของเนื้อนะครับ คุณต้องนึกถึงสภาพเนื้อ กะลามะพร้าวอ่ะนะครับแล้วผงผงกะลาอะไรพวกเนี้ยนะครับผง ผงว่านผสม เอ่อน้ำรักเนี่ย นะแล้วคุกรักอีก เมื่อมันแห้งมันจะแตกเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเลยนะ เนี่ยคือเราศึกษาวิธีการลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เบาๆประมาณนี้นะครับมาทบทวนกันนะครับมาให้ชมนะครับในเรื่องของพระปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์นะครับอ่าไม่รู้ว่าไปถึงไหนกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคลิปมันจะวิ่งอะไรกันเท่าไหร่เลยนะครับ อ่าถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยนะครับหลายคนก็ยังไม่ค่อยมีพระตอนนี้เราเราเห็นในช่องโซเชียลเนี่ยนะครับเราจะมีในเรื่องของการ มาไลฟ์ขายพระกันเยอะมากขึ้นนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าการตลาดมันเปลี่ยนไปนะครับไม่ว่าจะทั้งพระแท้พระเก๊หรือพระอะไรก็แล้วแต่ก็มาขายกันรุ่มร่ำพระถูก พระบ้านรับรีวิวพระโอ้อาชีพต่างๆมันเกิดขึ้นเยอะครับ แล้วปีนี้แน่นอนครับพนักงานโดนลดกันเป็นบานไทยนะครับบริษัทหลายบริษัทก็ปิดลงนะครับก็ คิดสิ่งใดก็ ค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับอย่า อย่าฟุ่มเฟือยอย่าฟุ่มเฟือยนะครับเงินทองนั้นหายาก ต้องลำบากออกเรือไปนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะเร็วๆนี้ไม่แน่อาจจะเดือนหน้านะหรือจะปีหน้านะครับเดี๋ยวขอให้ผมศึกษาวิธีการหน่อยเพราะผมทำงานคนเดียว อาจจะมีการไลฟ์ไลฟ์สดประมูลพระเครื่องกับเขาบ้างนะครับช่วงนี้นะครับเพราะว่า ไม่แน่ไม่นอนกับอาชีพงานผมนะครับผมอาจจะมีวิธีการทำงานหลายๆด้านนะครับเพิ่มมากขึ้น ถ้าผมมีเวลานะครับผมอยากทำอยู่แล้วนะถ้าผมมีเวลาเห็นไหมครับช่องตลาดนัดออนไลน์ผมอะ ก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลยไม่ค่อยมีเวลานะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวผม ได้เจอกันแน่นะเดี๋ยวผมเตรียมข้อมูลก่อนนะครับเตรียมข้อมูลศึกษาวิธีการไลฟ์นะครับ อ่าแล้วก็เตรียมพระเครื่องนะเอามาแบ่งปันกันถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับแล้วรับประกันความแท้ๆนะครับอ่า มา แค่นี้นะครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ